บทที่สี่สิบเก้า คุณหนู สมิตาอุทานเสียงหลง ในตาดำโตของแกเบิกกว้างความจริงแกก็หวั่นหวั่นหวาดหวาดมาแล้วเมื่อใครต่อใครพากันพูดถึงเรื่องการเดินทางที่ใกล้เข้ามาทุกวี่ทุกวัน พวกผู้ชายประชุมปรึกษาหารือกันว่าอย่างไรแกก็ไม่ห่วงกังวลนัก แต่เรื่องที่เอียริสจะเดินทางไปด้วยต่างหากที่แกวิตกกังวลเป็นห่วงเป็นใยเสียเหลือเกิน ถึงหล่อนจะไม่ใช่เด็กเล็กๆเช่นแต่ก่อนแกก็ยังคิดว่าการเดินทางแบบนั้นไม่สมควรเลยสำหรับผู้หญิงคนไหนๆทั้งนั้นโดยเฉพาะ ผู้หญิงสาวที่แกรักใคร่เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานคนนี้ แกเองก็พยายามห้ามปรามหล่อนหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไร้ประโยชน์ หล่อนยังเตรียมเนื้อเตรียมตัวของหล่อนไปเรื่อยๆอย่างคนที่ได้เรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อย่างละเอียดละออพอตัว วันเวลาที่ผ่านไป แกจึงได้แต่นั่งมองหญิงสาวคนนี้จัดเตรียมสิ่งของและเนื้อตัวของหล่อนเองด้วยใจคอเต้นระทึก ไม่อยากให้หล่อนต้องไปตกระกำลำบากยากเข็นเลยแม้แต่สักน้อยนิด หล่อนเตรียมพู่กันดินสอสีน้ำ กระดาษผ้าใบ เตรียมกระทั่งแยมผลไม้กวนช็อกโกแลตขนมหวานนมกระป๋องรองเท้าบูทเสื้อกางเกง หากอะไรก็ไม่น่าตกใจเท่าวันนี้ วันที่หล่อนส่งกรรไกรให้แกแล้วสั่งเสียงเฉียบขาดว่า ตัดให้สั้นเลยนะมีมี่ สั้นแค่ไหนล่ะคะสมิตารับกรรไกรมาถือไว้ในมือเจ้าพระคุณขออย่าให้เป็นอย่างที่แกคิดเลย สั้นที่สุดอย่างไฮนาริชอย่างของคุณลุงอุมานั่นแหละ โอ้ยคุณหนู คนเลี้ยงเก่าแก่ ร้องเสียงดังเชียวแหละ สองตาเพ่งพินิจเส้นผมยาวสลวยออกสีน้ำตาลไหมที่เคลียยาวเกือบจะถึงกลางหลังของหญิงสาวตรงหน้า ไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลยไม่อยากเชื่อว่าหล่อนจะสั่งให้แกห้ำหันผมยาวสลวยสวยงามที่ดกหนาเป็นเงางามยามต้องแสงแดดสีทองที่แกเคยหวีเคยช่วยหล่อนเกล้าเป็นรูปทรงแบบต่างๆอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน มีมี่ เสียงรุกเร้าเข้าหูแกมาอีกครั้งสมิตากำกรรไกรไว้แน่นมีเหงื่อขึ้นชื้นๆซึมซาบอยู่ในมือข้างนั้น ว่าไง เสียงของหล่อนเฉียบขาดบ่งบอกความตั้งใจที่ไม่เปลี่ยนแปลง ตัดสิมีมี่ ตัดให้สั้นอย่างที่ฉันบอกเลยนะ คุณหนูขา น่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายจริงๆเลย อีกอย่าง สมิตาพยายามจะค้านอย่างไม่เห็นด้วย ความจริงแกก็ไม่เห็นด้วยเลยกับความคิดหลายอย่างของหล่อน ไม่ว่าจะเรื่องการเดินทาง จนกระทั่งเรื่องตัดผม ผมของฉันนะ มีมี่ เอียริสไม่ได้รอให้คนเลี้ยงพร่ำรำพัน อาลัยอาวรณ์หวนให้กับผมของหล่อนอีกต่อไป หากคว้ากรรไกรมาจากมือสมิตา ไม่ถึงอึดใจ ปอยผมสีน้ำตาลสวยก็หล่นลงมากองที่พื้นข้างตัว อ่ะ ทีนี้แหละนะ มีมี่ ทีนี้ก็หมดเรื่องสักที ว่ายังไง จะช่วยตัดให้ฉันได้หรือยัง ตัดให้สั้นที่สุดเลยนะ ดวงหน้าเรียวรีเบือนหน้ามาหาแก มีรอยยิ้มจางๆ แย้มปรากฏระหว่างริมฝีปากสีชมพู ที่ดูบอบบางเหมือนกลีบดอกไม้ของคนพูด ตัดไล่ๆขึ้นไปนะ มีมี่ เอาให้สั้นที่สุดเลย ค่ะ สมิตารับคำ ความจริง แกก็รู้ฤทธิเดชความตั้งใจมั่นของหล่อนคนนี้เกินพอ รู้ว่าเมื่อใดที่หล่อนตั้งอกตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้ว ก็ยากที่ผู้ใดจะชักจูงเปลี่ยนใจให้เป็นอื่น กระจกบานโตตรงหน้าสะท้อนเงาหญิงสาวคนใหม่ให้ปรากฏทีละน้อยทีละน้อย สมิตาค่อยๆห้ำหั่นเส้นผมสลวยสวยงามด้วยใจคอที่เต้นตึกตัก มือเย็นชื้นด้วยเหงื่อที่ซึมซาบจนแกเองรู้สึก ดูเหมือนว่าเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ แข้งขามือไม้ของแกก็หมดเรี่ยวหมดแรงไปดื้อๆจนต้องนั่งลงผิดกับหญิงสาวผู้เป็นนาย หล่อนเอียงหน้าทั้งซ้ายและขวามองภาพสะท้อนจากกระจกเงาของตนอย่างพึงพอใจ เท่านี้ก็สิ้นเรื่อง โธ่เอ้ย มีมี่ หญิงสาวประคองคนเลี้ยงให้ลุกขึ้นอย่างเวทนากึ่งขำในใจ เสียดมเสียดายอะไรกันนักกับผมเผ้าพวกนี้นะหืม เสียดายค่ะ สมิตาพึมพำ คุณตัดทำไมคะ ดู ดูเธอ เหมือนเด็กผู้ชายซะแล้วล่ะ ไม่น่ารักเหมือนแต่ก่อนเลย เสียดายทำไม เอียริสหัวเราะ พลางสะบัดผมสั้นๆ ที่แนบไปกับใบหูขาวสะอาดเบาๆ ในตาทั้งคู่ ฉายแสงวาบไว บ่งบอกถึงความพอใจเหลือล้น ยังไม่ทันจะได้โต้ตอบกับคนเลี้ยงอย่างใจนึก ทั้งแม่และป้าก็เดินเข้ามาพอดี สมิตาเหลือบมองสตรีทั้งสองเงียบๆเห็นเหมือนกันแหละว่าทั้งมารดาและป้าต่างก็ตกตะลึงพรึงเพริดไปไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลย เกรซเป็นคนแรกที่พลั้งปากออกไปว่า เอียริส พี่สาวของเธอก้มลงหยิบปอยผมที่กลาดเกลื่อนอยู่รอบตัวหลานสาว ไม่ต้องถามก็พอจะรู้ว่าผู้เป็นป้าเองก็ตกใจไม่แพ้กันนั่นเลย เจ้าของผมสวยแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่ไม่ได้สะทกสะท้านพรั่นพรึง เอียริสปัดผมเผ้าที่หล่นค้างอยู่บนไหล่พลางดึงผ้าคลุมผืนโตส่งให้กับคนเลี้ยงก่อนจะเดินเลยไปยังตู้เสื้อผ้า เสื้อเชิ้ตกางเกงแบบขี่ม้าของผู้ชายรองเท้าบูทสูงถึงเข่ายังหมวกขนสัตว์พร้อมเพรียงลำเลียงออกมาวางบนเตียงอย่างจะบอกให้แม่และป้ารู้ว่าหล่อนพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางที่ใครต่อใครพากันห้ามปรามพากันคัดค้านเผื่อว่าหญิงสาวจะเปลี่ยนใจ เอียริส เกรซเดินเข้ามาหาลูกสาวสองตาจับนิ่งอยู่ที่ดวงหน้าเรียวรี ผิวผ่องละออสองข้างแก้มเป็นสีชมพูระเรื่อด้วยเลือดฝาดกลีบปากบอบบางมีรอยยิ้มจางๆหญิงสาวเป็นฝ่ายวาดวงแขนไปโอบรอบเอวเล็กบางของผู้เป็นแม่ ถ้อยสำเนียงเสียงที่พูดนั้นเหมือนจะปลอบประโลมให้มารดาคลายจากอาการตกอกตกใจ มันจำเป็นนี่คะแม่จำเป็นจริงๆถ้าการเดินทางแบบนี้ก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมผู้หญิงผมยาวตั้งครึ่งหลังแถมนุ่งกระโปรงซะอีกแบบนั้นจะไปไหนไม่ได้กันไกลหรอกนะคะ แม่ไม่อยากให้หนูไปไหนทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ เกรซพึมพำ น้ำใสเอ่อขึ้นมาจางๆในแววตาแห้งแล้งของเธอ คิชันและไฮนริชปรึกษาหารือ กำหนดวันเวลาเดินทางกันเรียบร้อยแล้วยิ่งใกล้วันเวลาที่ว่าใจเธอก็แห้งหายลงไปทุกที เอียริสสบตามารดาอย่างเห็นใจเป็นที่สุด รู้เหมือนกันว่าในวัยนี้มารดาน่าจะมีความสุข เพียบพร้อมด้วยลูกและสามีพร้อมหน้าพร้อมตา มากกว่าจะต้องมาทนทุกข์ทรมานกับข่าวการหายสาบสูญของบิดาเช่นนี้ ความขื่นขมทุกข์ทนกับข่าวร้ายเยี่ยงนี้มีส่วนให้ความสดชื่นแจ่มใส อันคุ้นตามานานนั้นเหือดหายทิ้งไว้เพียงความรู้สึกแห้งแล้งโรยราสิ้นหวัง หนูรู้ค่ะว่าแม่รู้สึกยังไงกับเรื่องการเดินทางครั้งนี้ หญิงสาวโอบร่างบางๆของมารดาใกล้ตัวยิ่งขึ้น เราพูดกันแล้วว่าหนูจำเป็นจะต้องไป จะไปดูให้รู้ให้เห็นกับตาตัวเอง แม่จำได้ไหมคะ จำที่เราพูดกันได้ไหมคะ จำได้ลูกจำได้ หยาดน้ำใสไหลรินผ่านร่องแก้มที่ซูบเซียวของเกรซ เราสามคนแม่ลูก มีความรู้สึกตรงกันอย่างหนึ่งนะคะแม่ คือรู้สึกว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ นี่คือความรู้สึกที่ดี เป็นความหวัง ขอให้แม่อดทนอดกลั้นต่อไปอีกนิด เอียลิสค่อยๆจุมพิตที่แก้มของมารดา แอนนามองภาพแม่ลูกนิ่งๆ เธอเองก็สะท้อนสะท้านใจในเรื่องนี้ไม่น้อยไปกว่าผู้ใดเลย นิดเดียวเท่านั้นเอง หญิงสาวปลอบประโลมมารดาอย่างอ่อนโยน ขอให้แม่เข้าใจว่า นี่คือสิ่งที่หนูจะต้องทำ เป็นความตั้งใจที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แม่เข้าใจลูก เกรซพยักหน้ารับ อีกไม่นานนะคะ ไม่นานเลย อย่างน้อยก็ให้ได้ความจริงที่เราต้องการ จะได้ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องรู้สึกผิดชอบในใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างดีที่สุด แล้วเรื่องของพ่อ จ้ะ มารดาหล่อน ดูเหมือนจะนึกอะไรไม่ออกเสียแล้ว นอกจากรับคำเบาๆ นิมิชยิ้มย่องผ่องใส พลางมองไปรอบๆตัวอย่างพอใจ เขากับนายออกเดินทางล่วงหน้ามายังเดราดันหลายสัปดาห์ เพื่อที่จะตระเตรียมเรื่องการเดินทางครั้งสำคัญ การตามหาคณะนักสำรวจทีมเยอรมันที่เขากับนายช่วยพาหนีหลังจากค่ายกักกันเชลยศึกของอังกฤษเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เจ็ดปีเต็มๆที่ไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของบุรุษทั้งสองคนที่ว่าเลย เจ็ดปีที่เขากลายเป็นหนุ่มวัยยี่สิบ ไม่ใช่เด็กหนุ่มเฉกเช่นเมื่อหลายๆปีมาแล้ว ถึงอย่างนั้นเหตุการณ์ต่างๆก็ยังแจ่มกระจ่างอยู่ในความทรงจำ นายเขาเองก็ไม่ใช่หนุ่มน้อยวัยยี่สิบปีต้นๆอีกต่อไป หากเป็นชายหนุ่มที่กำลังใกล้เลขสามนำหน้าอายุเข้าไปแล้ว การเดินทางครั้งนี้ผลจะลงเอยดีร้ายเพียงไรเขาไม่อาจจะรู้ได้ ที่สำคัญก็คือ เขาสบายอกสบายใจกว่าครั้งก่อนหลายสิบเท่า ด้วยไม่ต้องพากันหลบหนีหัวซุกหัวซุนเช่นครั้งที่แล้ว ปัญหาเดียวที่จะต้องคำนึงถึงก็คือ อากาศและความยากลำบากของพื้นที่ ตลอดจนปัญหาทั่วๆไปของการเดินทางในแถบถิ่นที่ยังกันดารเต็มไปด้วยป่าดงพงพี ธารน้ำแข็ง และเทือกเขาสูง ตลอดจนผู้คนซึ่งยังมีความเป็นอยู่ล้าหลัง น้อยคนเคยโผล่หน้าโผล่ตาเนื้อตัวออกมาดูโลกภายนอก ความยากลำบากอีกเรื่องก็คือการสืบเสาะหาร่องรอยของบุรุษทั้งสอง เรื่องนี้แหละที่นิมิตหนักใจ เพราะนอกจากเส้นทางที่พวกแสวงบุญใช้กันอยู่ ยังมีเส้นทางอื่นที่เลียบขนานและขนาบไปกับเส้นทางที่ว่าตลอดจนเส้นทางที่ลัดเลาะไปตามดินแดนซึ่งไม่ปรากฏในแผนที่ตามที่นายเคยพูดให้ฟัง นิมิตสบายใจอยู่นิดเดียว ตรงที่ว่าการเดินทางครั้งนี้ นายเขาตระเตรียมทุกอย่างเพียบพร้อมล่วงหน้า นอกจากเงินทองแล้ว ยังมีม้า ลา ผ้าห่ม กระโจม เสบียงกรัง มันฝรั่ง ถั่วแห้ง แป้งสาลี ที่ดียิ่งไปกว่านั้นก็คือ นายได้คนท้องถิ่นเชื้อสายธิเบตอีกสองคนที่ว่าจ้างมา จิกเม่เป็นชาวธิเบตจากกิวรงที่มาทำมาหากินแถวชายแดน เนิ่นนานหลายปีมาแล้ว และดีอกดีใจที่นายว่าจ้างให้เดินทางคุมม้าลาและเสบียงกลางครั้งนี้ ผู้ชายวัยใกล้สี่สิบคนนี้ยังไม่เคยไปถึงลาซา จุดหมายปลายทางที่นายบอกให้รู้ จิกเม่จึงตื่นเต้นดีใจเป็นพิเศษ จนถึงกับไปชวนหลานชายที่เป็นเด็กหนุ่มให้ไปด้วยกัน รอมป้า อายุเพียงสิบหกปี แต่ก็ใช้ชีวิตเดินทางไปมาในถิ่นแถบธุรกันดาร คุ้นเคยกับการปีนป่ายเขาสูง ข้ามธารน้ำแข็งด้วยสะพานเชือกมาแล้ว นิมิตพอใจเด็กหนุ่มคนนี้มากมายพอกันนั่นเลย เขากับรอมป้าจะช่วยกันดูแลหุงหาอาหารเลี้ยงทุกคน ซักเสื้อผ้าเท่าที่จำเป็น และจะเป็นเพื่อนคุยระหว่างทาง ด้วยอายุไล่เลี่ยใกล้เคียงกันอีกด้วย นิมิตทอดสายตามองม้า ลา และสิ่งของต่างๆอย่างพึงพอใจ นอกจากเสบียงกรังแล้ว เขารู้ว่านายยังมีปืนไรเฟิลพร้อมด้วยกระสุนและมีดเดินป่า ไม่ว่าสัตว์ร้ายหรือพวกโจรที่นายเกริ่นๆให้ฟัง เขาก็คลายความหวาดอกหวั่นใจลงไปได้มาก ไปกันเถอะ ใกล้เวลารถไฟเข้าแล้ว เสียงนายตะโกนเรียกมาจากลานกว้างหน้าหมู่บ้าน นิมิตลุกจากก้อนหินที่นั่งคุยกับเด็กหนุ่มชาวธิเบตอย่างว่องไว รอมป้า เคยเดินทางไปกับจิกมี่ผู้เป็นลุงบ่อยๆเด็กหนุ่มกำลังเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องพวกโจรที่ออกเพ่นพ่านอาละวาดปล้นสะดมพวกที่เดินทางไปแสวงบุญตลอดจนชาวบ้านป่ารายทาง เรื่องที่ได้ยินแล้วนิมิตก็อยากจะบอกให้นายรู้เสียเหลือเกินด้วยมีอะไรหลายอย่างในคำบอกเล่าของรอมป้าที่พาให้ใจนึกไปต่างๆนานา ล้วนแต่ในทางร้ายๆทั้งสิ้นจนไม่อยากจะคิดจะนึกอีกต่อไป นิมิตเดินตามนายไปห่างๆรถไฟจะเข้าที่สถานีมัตสุรี นายบอกเขาแล้วว่า ลูกนายหญิงของฮันสึชไนเดอร์จะตามมาสมทบที่นี่แล้วการเดินทางก็จะเริ่มตอนเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นนี่แหละ ซาฮิบ เด็กชายหนุ่มเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นจนมาทันกันที่ทางเข้าบ่อน้ำ อะไรคิชันถามโดยไม่หันมามอง จนแล้วจนรอดเขาก็ยังไม่สะดวกใจ เรื่องที่ไฮนริชใจอ่อนยอมให้น้องสาวเดินทางไปด้วยกันครั้งนี้ หากเป็นผู้ชายด้วยกันแล้วก็เขาจะไม่ว้าวุ่นใจถึงขนาดนี้เลย การที่มีผู้หญิงเอวบางร่างน้อยเพียงคนเดียวเท่านี้ก็เป็นเรื่องให้ต้องหนักอกหนักใจไม่น้อยทีเดียวเชียวแหละ เมื่อคิดถึงความยากลำบากของการเดินทางโดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงสภาพของภูมิอากาศแท้จริงของถิ่นแถบ ที่จะผ่านไปนี้นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นั่นเลย แน่เสียยิ่งกว่าแน่ขบวนรถไฟที่จะเข้าเทียบชานชาลาสถานีมัตสุรีวันนี้จะต้องมีหล่อนร่วมทางมาด้วย ชายหนุ่มครุ่นคิดอย่างหงุดหงิด เด็กดื้อดื้อรั้นชนิดหัวชนฝาทีเดียวเชียวหล่อนน่ะ คิชันยังก้าวเดินดุมๆไปข้างหน้าทั้งพี่ชายและแม่ของหล่อนก็อีกแหละ กิ่งไม้ในมือที่ถือติดมาถูกเขาฟาดซ้ายขวาอย่างว้าวุ่นใจจนบอกไม่ถูก หากเขาจะทำใจให้ลืมว่ามีหล่อนร่วมขบวนมาด้วยก็คงจะดี นั่นน่ะสิลืมซะให้สิ้นซากไปเลย คิชันขบกรามนิ่งๆเป็นไปไม่ได้อีกนั่นแหละ โอ้ยความอึดอัดในใจของเขามันช่างมากมายเสียจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูกทีเดียวจะเป็นไปได้ยังไงที่อยู่ๆเขาก็ลืมว่ามีหล่อนร่วมขบวนมาด้วยในเมื่อทุกลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาที่มาปักหลักเตรียมตัวเตรียมของที่นี่เขานั่นแหละที่นึกถึงคิดถึงห่วงหาอาทรเรื่องการอยู่กินหลับนอนและความปลอดภัยของหล่อนคนนี้มากกว่าใครเพื่อน มากยิ่งกว่าตัวเอง ยิ่งกว่าไฮนริชและใครต่อใครที่จะเดินทางไปด้วยกันครั้งนี้ ความรู้สึกนี้ต่างหากที่ล้ำลึกอยู่ในอกในใจ มากมายล้นหลากจนว้าวุ่นกระวนกระวายอย่างบอกไม่ถูก จบ บทที่สี่สิบเก้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ